เอาละครับ ขอนำท่านผู้ชมมาชมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับ แมตช์จำลองนะครับ วันนี้นะครับอาร์เซนอลครับจะเปิดเอมิเรตสเตเดียมครับต้อนรับการมาเยือนของฝั่งลิเวอร์พูลนะครับ วันนี้ในส่วนของผู้บรรยายจะมีผมนายอาเดนศักดิ์มีฉิมทำหน้าที่เป็นผู้บรรยายนะครับ ในส่วนของตารางคะแนนนะครับอาร์เซนอลอยู่เป็นเจ้าจ่าฝูงนะครับ อยู่เป็นหัวตารางอยู่ ตอนนี้มีอยู่ทั้งหมด สี่สิบแปด แต้มนะครับ ห่างกับลิเวอร์พูลอยู่ทั้งหมด สิบสี่ แต้มนะครับลิเวอร์พูลอยู่อันดับ สี่ นะครับ มีทั้งหมด สามสิบสี่ แต้ม ล่าสุดก็เพิ่งไปเสมอที่เคเวนพอตเทรดครับกับฟูลแลมด้วยสกอร์สองต่อสองครับ ส่วนอาร์เซนอลก็เพิ่งไปได้รับชัยชนะมาครับที่วิทาลิตี้สเตเดียมครับ ชนะบอร์นมัธสามประตูต่อสองครับ นี่ถ้าวันนี้ใครได้แต้มก็จะเป็นแต้มสำคัญเลยครับ เรียกว่าเป็นเกมสำคัญของเกมอาร์เซนอลเกมหนึ่งเลยครับ เพราะหากทีมของอาร์เตต้านะครับ ได้ชัยชนะในนัดนี้ไปก็คาดว่ามีการได้ลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกอย่างเต็มตัวแน่ๆครับ ซึ่งวันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายและก็ไม่ใช่เรื่องยากครับของทั้งสองทีมนะครับเอาละครับเรามาดู line up ของฝั่งเจ้าบ้านนะครับอาร์เซนอลนะครับมาในแผน สี่ สาม สาม ครับผู้รักษาประตูเป็นเดวิดรายาครับทางด้านของเซนเตอร์แบ็กสองคนครับวิลเลียมซาลิบาจับคู่กับกาเบรียลมากันเยสครับทางซ้ายอีคาบิเอครับขวายูเรนทิมเบอร์ครับโซบิเมนดี้มาตินโอเดกาเดกันไรครับทางซ้ายมาดูเอเก้ครับหน้าเป้าวิกตอร์โยเคเลและทางขวาเป็นมาติเนลลี่ครับมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับทางด้านของลิเวอร์พูลครับทีมเยือนครับผู้รักษาประตูเป็นอลิสันเบเกอร์ครับไบมาโคนาเต้จับคู่กับเวอร์จิลฟันไดครับทางซ้ายมิลอสเกอร์เคสทางขวาคอนเนอร์แบดลี่ครับไรอันกาเฟนแบกกับเคอร์ติจนจับคู่ครับเจเรมี่ฟิปปงโดมินิกโซบสไลฟอเรนเวียดนาเป้าเป็นโคดี้กักโปครับซาร่าคาดการณ์ว่าน่าจะยังไม่ได้กลับมาจากอียิปต์นะครับที่ประเด็นแอฟริกันคลับครับเอาละครับ เกมเริ่มครับลิเวอร์พูลบุกจากขวาไปซ้ายฝ่ายเขียวเริ่มเล่นก่อนนะครับ ก็พูดไว้สถานะตรงนี้ก่อนนะครับ ว่าถ้าหาก line up ไม่ตรงกันก็ต้องขออภัยท่านประธานที่นี่ด้วยนะครับเอาละครับบอลมาที่โยโคเรสครับแตะยาวลูกนี้เสียบบอลให้กับโคนาเต้ครับไอซอนดักกลับมาครับเคาะออกมาทางซ้ายครับเป็นลอสเเคสอิบราฮิมาโคนาเต้เล่นกับคอนเนอร์แบลลี่อย่างเป็นบอลของลิเวอร์พูลครับโคนาเต้เล่นจังหวะเดียวเปิดมาติดบล็อกฮิงคาเบ้เดคไรส์ให้มาลูกนี้โอเดกาดรับบอลได้เอาแล้วครับมาดูเอเก้ยังไม่ได้ให้ครับโอเดกาดโอเดกาดย้อนกลับมาครับอยู่ในทิมเบอร์เล่นกันสองคนแล้วตรงกลางโล่งซูบินดี้ให้มาที่มาติเนลลี่ลูกนี้ฟันไดดักไว้ได้ก่อนครับแม่เราไปที่โคดิกาโป ย้อนกลับมาครับเยเรมี่ฟิมปง ฟิมปงมีแบลลี่ไปแล้วครับอาแล้วทำทางมาที่คอนเนอร์แบลลี่แบลลี่มีจังหวะมีมีแล้วโยกไหลมาเยเรมี่ฟิมปงฟิมปงลุยเองแล้วได้ซัดลูกนี้เรียบร้อยเลยครับ หนึ่งศูนย์ ครับโอ้โหลิเวอร์พูลขึ้นนำครับจากลูกยิงของเยเรมี่ฟิมปงครับโอ้โหหักเสาสองครับนาทีสิบสองครับ ทางทีมเยือนขึ้นนำก่อนครับจากลูกยิงของเยเรมี่ฟิมปงครับ โอ้โห นี่ไปดูภาพช้ากันอีกทีครับรับบอลจากคอนเนอร์แบลลี่ที่เคาะคืนมาครับแล้วยิง ไปที่เสาสองครับโอ้โหยิงแบบไม่ให้ได้ลุ้นเลยครับ เดวิด ลายานี่พยายามจะปัดคือพยายามจะปิดเสาแรกแล้วครับแต่ก็ เหมือนระแวงที่เสาสองด้วยครับเลยไม่ตัดสินใจออกไปปัดได้มากเท่าไหร่ครับโอ้กลายว่าลูกนี้ยิงดีมากครับ นาทีสิบสองครับเจเรมี่ฟิมปง บอลที่มาดูเกะ ย้อนกลับมาครับแล้วมาดูเกะเคาะทำทางได้โยโคเรสโยโคเรสไปเสียบอลให้ฟานไดครับ แหมวันนี้แนวรับก็ทำหน้าที่ดีๆครับกราเฟนแบก กราเฟนแบกเห็นฟริมปงครับแล้วเคาะมาสวยครับบอลที่ฟริมปงทางขวามีคอนเดเบลลี่ขอให้แล้วที่กาโปกาโปมีฟริมปงทำทางครับมีดึงสองตัวจังหวะครับแล้วก็มีหลอกกันบอลกลับมาที่คอนเดเบลลี่ฟริมปงโยกมาติดคาบิเอครับ แทงมามาเตลลี่ลูกนี้โดนทางด้านของโคนาเต้บังไว้หมดแล้วครับ จะได้มีฟริมปง คอนเดเบลลี่ มีสปอตไลน์ทำทางไปครับเอาละเสียบอลให้กับมาร์ติเนลลี่ลูกนี้แตะยาวไปหน่อยครับเสียบอลให้กับฟิมปง ลิเวอร์พูลก็ตั้งกันใหม่ครับเฟอร์จิลฟันได ให้มาข้ามมาที่ฟิมปงครับฟิมปงไหลมาที่กักโป ฟิมปง ยังให้ไม่ได้ครับมันจะล้ำหน้าและฮิคาบิเอเข้าลูกนี้ก็โดนที่บอลครับ โยคเรสเอาแล้วโอเดกาดไหลไปทางขวาแล้วครับเอาแล้วมาดูเก้แตะแล้วครับความเร็วของมาเดเก้ต่อกลับมาลูกนี้โอ้โหแม่ ไม่มาตามนัดกันแหละครับฟอร์เรนเวียสให้มาที่โซบสไล ลอสเกเคส เคสให้มาที่โซบสไลให้ต่อโคดิกักโปกักโปแตะลูกนี้ เลวิลยาออกมาคว้าไว้ครับ เข้าสู่ช่วงสามสิบนาทีครับก่อนจะหมดครึ่งเวลาแรกครับ โอเดกาด เปิดยาวมาลูกนี้โคนาเต้ดักไว้ได้ครับวันนี้บอลกลางอากาศทางด้านของลิเวอร์พูลก็ ทำหน้าที่มาได้ดีครับฟอร์เรนเวียตเอาแล้วครับทางด้านทางซ้ายมือมาแล้วครับฟอร์เรนเวียตโอ้ความเร็วมาครับฟอร์เรนเวียต เวียตมีกาโปขอดีดเข้ามาติดบล็อกยูเนทิมเบอร์บอลยังเป็นของลิเวอร์พูลอยู่ครับฟอร์เรนเวียตไหลมาที่โซบสไล ให้เคอร์ติสโจนส์โจนส์ ย้อนกลับมาครับกลับมาแบ็ก โซบสไล โซบสไลแตะแล้วครับลูกนี้แหมไปแตะแล้วก็กลายเป็นแตะยาวไปหน่อยครับลูกนี้เสียบอลให้กับทางด้านของอาร์เซนอลครับโอเดกาด เดคไรส์ ให้มาที่มาร์ตินโอเดกาด โซบิเมนดี้ โยโคเรส แล้วก็พยายามจะหาช่องครับแต่ก็ยังไม่ผ่าน เกม pressing ของลิเวอร์พูลครับบอลที่ฟอร์เรนเวียต เวียต เวียตไปเองครับเวียตดึงก่อนหนึ่งทีเปิดมาที่โซบสไลด์จับแล้วจะได้ซัดซาลิบามาเคลียร์ไปก่อนครับ โอ้โห แม่แล้วทางด้านของอาร์เซนอลก็ตั้งมาที่โซเบเมนดี้ครับแล้วลูกนี้ผู้ตัดสินให้เล่นต่อครับจังหวะได้เปรียบโอริกาด มาที่ทางด้านของมาร์ติเนลลี่ มาร์ติเนลลี่โดนสองครับย้อนกลับมาครับฮินคาเบ สี่ห้าทีแล้วครับดูผู้ตัดสินเท่าไหร่ครับ แล้วผู้ตัดสินก็เป่าจบครึ่งแรกเลยครับที่ทางด้านของเอมิเรตสเตเดียมครับเป็นทางด้านของอาร์เซนอลครับตามหลังลิเวอร์พูลครับด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับ มาจากลูกยิงของเยเรมี่ฟิมปงนี่แหละครับโอกาสครั้งเดียวครับเท่านั้นครับผม นี่แหละครับก็คือประตูแรกของลิเวอร์พูลครับเยเรมี่ฟิมปงนาทีสิบสองครับพักกันสักครู่ครับเจอกันในช่วงครึ่งหลังครับ เอาละครับมาต่อในช่วงครึ่งหลังครับที่เอมิเรตสเตเดียมครับทางด้านของอาร์เซนอลครับตามหลังลิเวอร์พูลครับด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับ บอลมาที่วิลเลียมซาลิบา มาดูเก้ มาดูเก้ผ่านได้แล้วครับอาแล้วมาดูเก้ ผ่านดูเก้มีโยเครสทำทางเข้ามาติดบล็อกเมอร์ลเคอร์เคสครับแล้วไต่ออกไปลูกนี้ผู้ตัดสินให้ต่อครับแล้วให้มาที่ฟอร์เรนเวียต เคอร์ติโจนส์ให้มาทางซ้ายเอาแล้วครับกักโป กักโปจี้จี้ใส่แล้วโยกหนึ่งจังหวะกักโปย้อนกลับมาครับเคอร์ติโจนส์ให้ทางซ้ายมิลอสเคอร์เคสครับเอาแล้วเคอร์เคสเคอร์เคสลุยเข้ามาโยกกลับมาโซบอสไลจับจังหวะของเคอร์ติโจนส์มีจังหวะพื้นที่ของเคอร์ติโจนส์ โจนส์ลุยเองโยกมาเองครับแล้วไม่มีเพื่อนทำทางเข้าไปกันแบกลูกนี้ให้แบลลี่ลำหน้าไปแล้วครับ แล้วก็มีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นของฝั่งอาร์เซนอลครับถอด วันนี้มาดูไอเก้ครับวันนี้ลง มาแล้วก็ไม่ค่อยได้มีผลงานสักเท่าไหร่ครับ แล้วก็ส่งเลโดทอสซาครับ เดี๋ยวดูว่าจะเปลี่ยนเกมได้มากน้อยแค่ไหนครับพี่คาบีเอเปิดยาวมาที่โอริกาดตวัดจังหวะเดียวของมาร์ติเนลลี่ครับ ครองบอลครับมาที่ มาร์ติเนลลี่มาร์ติเนลลี่กระชากครับลูกนี้คอนเนอร์แบลลี่ก็ยังไปดักไว้ได้ครับกราเฟนแบก กราเฟนแบกมีขวามีซ้ายเลือกฟิมปงให้มากักโป ออกมาที่ฟอร์เรนเวียตครับเวียต เวียตมีซ้ายอ่าแล้วครับมิลอสเคอร์เคสย้อนมาให้ที่เวียตเวียตจับเวียตลุยเองเวียตลุยเองของฟอร์เรนเวียตจังหวะซ้ายโอ้โหระยะโอ้เคลียร์มาได้ก่อนครับ แล้วเป็นโซบสไลยังดักได้อยู่ฟอร์เรนเวียตอีกครั้งเวียตให้มาที่เคอร์ติโจนส์โจนซัดติดบล็อกกักโปย้อนกลับขึ้นมาเวียตให้ที่กักโป กักโปมีเวียตทำทางมาซาลิบาก็มาสกัดได้ก่อนครับโอเดกาด ให้มาที่โยโคเรสครับจะสวนเร็วออกมาทางซ้ายลูกนี้ไม่ล้ำหน้าด้วยครับเล่นก่อนมาร์ติเนลลี่กระชากเองมาร์ติเนลลี่จี้ใส่จี้แล้วโยกมาร์ติเนลลี่ได้ซัดลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับโอ้โห จังหวะปั่นไปจบเสาไกลครับโอ้แล้วก็ถอดซูบิเมนดี้ครับ ส่งมิเกลเมริโน่ครับ และทางด้านของ
Substitution for Liverpool.
ลิเวอร์พูลครับถอดทางด้านของ
Coming off the pitch, number thirty,
เจเรมี่ฟิมปงครับส่ง
Jeremy Frimpong.
โมเมดซาร่า ลงมาครับ
Coming onto the pitch, number eleven, Mo Salah.
นี่ก็ยังไม่รู้ครับว่าเจ้าตัวจะกลับมาทันหรือเปล่าครับแต่ก็น่าจะติดที่แอฟริคอนครับอาร์บอลที่ฟอร์เรนเวียตติดบล็อกซาลิบาครับเรนทิเบอร์ให้ออกมาก็เสียบอลครับโอ้โห แล้วเวียก็เหมือนจะ กระตือรือร้นกับลูกที่ต้องการเพิ่มครับมิลอสเคอร์เคสเอาแล้วครับเคอร์เคสเคอร์เคสมีกักโปขอแล้วเปิดเปิดเสาไกลที่ซาร่ามงตั้งมาไม่มีใครครับยูเรนทิเบอร์ต้องเคลียร์ออกมาก่อนครับแม่บอลจะออกนอกเส้น พอซามงตั้งให้มิเกลเมริโนเมริโนไปเองครับมิเกลเมริโนให้มาช่องนี้ของโยเคเรสเอาแล้วครับพื้นที่ตรงกลางมาครับมิลอ เป็นวิตอร์โยเคเรสครับ ให้มาที่เดคไลส์ให้ถึงมาร์ติเนลลี่มาร์ติเนลลี่เองไหลมาที่โยเคเรสหนึ่งหนึ่งทางด้านของอาร์เซนอลกลับคืนสู่เกมครับโอ้โหนาทีเจ็ดสิบสี่ครับ โอ้แล้วก็ไปติดตรงนั้นครับ โอ้โห ดูครับจากจังหวะของเดคไลส์ให้มาที่ทางด้านของ เรโดทอสซาครับโอ้ขออภัยครับเป็นมาร์ติเนลลี่ครับ ให้มาแล้วลูกนี้จ่อๆครับโยโคเรสใช้เพียงแค่ tap in ครับลูกนี้อลิสันพยายามจะออกมาปัดแล้วครับ โอ้แต่เอาไม่อยู่ครับ ดูว่าการเปลี่ยนเกมของอาร์เตต้าจะแก้แผนของอาร์เนสลอตได้ดีแค่ไหนครับ
For Arsenal,
เอาแล้วครับ
number nine, Victor Gyökeres.
ประตูของทางด้านของอาร์เซนอลครับเอาแล้วครับหนึ่งหนึ่งครับทางด้านของ อาร์เซนอลตีเสมอได้แล้วครับโมซาร่า ซาร่าไหลมาที่กาโปกาโปลุยเองแล้วจาริซัตลูกนี้ติดบล็อกแล้วจังหวะสองกาโปให้มาที่ซาร่าโอ้โห โอ้สองหนึ่งเลยครับทางด้านของลิเวอร์พูล แซงอีกครั้งหนึ่งเลยครับนาทีเจ็ดสิบเจ็ดครับโดยโมเมดซาร่าครับโอ้โห แล้วก็กลับมาช่วยทีมทันครับดูว่าวันแข่งจริง ในค่ำคืนนี้จะกลับมาช่วยทันหรือเปล่าครับแล้วดูจังหวะแรกครับซาร่าให้มาที่กาโปครับและจังหวะจะได้ซัดสองจังหวะไม่เลือกที่จะยิงครับจังหวะที่สามเลือกที่จะให้โมซาร่าที่อยู่แถวสองครับปั่นไป ผ่านมือของรายาลูกนี้ไม่ได้ห่างตัวมากสักเท่าไหร่ครับแต่ใช้ทิศทางและความแรงในการยิงครับโอ้โห กลายเป็นว่าลิเวอร์พูลกลับมาแซงภายในเวลาไม่ถึงสิบนาทีครับ แล้วก็เหมือนจะถอดเคอร์ติสโจนครับส่งอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ครับ
Liverpool goal,
โอ้โหมาแล้วครับประต
number eleven, Mohamed Salah.
ู ของ super sub ครับนาทีที่เจ็ดสิบแปดครับ
Substitution for Liverpool,
มาแล้วครับมาร์ตินโอเดการ์ด
coming off the pitch, number nineteen, Curtis Jones.
ให้มาที่มาร์ติเนลลี่ มาร์ติเนลลี่ลุยเองมาร์ติเนลลี่จี้จี้แล้วไหลมาที่โยโคเรสลุยเองโยโคเรสติดบล็อกแล้วจังหวะสองของโยโคเรสโอ้โห โอ้สองสองครับโอ้โหนี่ไปดูแฮตทริกครับนาทีแปดสิบสองครับเคลียร์ไม่พ้นครับลูกนี้ ดูครับภาพช้ากันอีกครั้งครับโยโคเรสที่ให้มาลูกนี้แล้วก็คือบอลมันกระชอกไปมาแล้วโยโคเรสยังอยู่ตรงนั้นครับ โอ้แล้วบอลกระชอกจนมีพื้นที่ให้ได้ลองส่องครับ โอ้โหจบที่เสาไกลครับ นาทีแปดสิบสองครับโยโคเรสพาทางด้านของ อาร์เซนอลตีเสมอได้อีกครั้งหนึ่งครับ
Goal for Arsenal, number nine, Victor Gyökeres.
เอาแล้วครับ เกมวันนี้ดุเดือดจริงๆครับโซบสไลให้มาที่เมลอสเคอร์เคส ตั้งมาลูกนี้เสียบอลให้กับเรโดทอสซาเอาทอสซาทอสซามีความเร็วไหลมาที่โยโคเรสครับเอาแล้วแต่มาโยโคเรสย้อนกลับมาทอสซาไหลมาที่ทางด้านของมิลิโนให้ที่โอเดการ์ดจับไหลมาที่มาร์ติเนลลี่โอ้โห สามสองครับทางด้านของอาร์เซนอลแซงแล้วครับโอ้โห นาทีแปดสิบหกครับ มาแล้วครับประตูจากความกดดันและความตั้งใจอย่างสม่ำเสมอของอาร์เซนอลครับ โอ้โหแซงทันทีครับดูครับจากจังหวะของเรโดทัสซาไหลปาดตบเข้ามาให้ที่เมริโน่ครับให้จังหวะหนึ่งของโอเดกาดแล้วมาร์ติเนลลี่ยิงมาแบบทางด้านของคอนเดอร์เบลลี่เหมือนจะหลุดตำแหน่งครับมาร์ติเนลลี่หาจังหวะได้มีพื้นที่แล้วอลิสันจะพยายามมาปัดแล้วครับไม่ทันครับโอ้โห สามประตูต่อสองครับทางด้านของ อาร์เซนอลแซงแล้วครับโอ้โห นาทีแปดสิบหกครับกาเบรียลมาร์ติเนลลี่ครับ วันนี้
Goal for Arsenal,
มาแบบดีจริงๆครับทางด้านของ
number eleven, Gabriel Martinelli.
อาร์เซนอลครับ คอนเนอร์แบลลี่ ให้มาที่ โดมินิกโซบอสไล ลูกนี้บอลกระชอกอาถึงซาร่าซาร่าซาร่าจี้เองจี้แล้วไหลมาให้ที่โซบอสไล โยกไหลมาถึงแม็กอาริสเตอร์โอ้โห โอ้สามสามครับตีเสมอได้แล้วครับทางด้านของอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์โอ้โห โอ้ กลายเป็นว่าตีเสมอได้ทันควันครับนาทีบาปครับโอ้โห ดูครับจากลูกนี้ของ เกม set piece ของลิเวอร์พูลครับนี่ก็ลงมาเป็น super sub อีกคนหนึ่งครับ ดูครับจากโดมินิกโซบอสไลให้มาแล้วโยกผ่านทางด้านของ อูน่าจะผ่านทางด้านของ ดูว่าใครครับอ้อผ่านกาเบรียลมากันเยสมาครับ มีมาร์ติเนลลี่ที่คอยประกบครับแล้ว พื้นที่ของแมนเชสเตอร์นี่ว่างครับ หาจังหวะแล้วยิงจบที่เสาแรกครับโอ้โหสามประตูต่อสามครับ
Liverpool goal,
นาทีเก้าสิบครับ
number ten, Alexis Mac Allister.
เอาแล้วครับทดห้านาทีครับมีให้ลุ้นต่อครับมิเกลเมริโน ให้มาที่โอเดกาดเสียบอลให้กับกาเบแบ็กโซบอสไล โซบอสไล ยังให้กลับมาครับกาแบ็กตั้งมาที่ขวาครับคอนเนอร์แบลลี่แบลลี่ แบลลี่จี้ใส่ไหลมาถึงลูกนี้ซาร่าโดนบังเหลี่ยมของฮินคาบี้เอาแล้วซาร่าไปชกมาได้ไหลมาถึงกัปโปกัปโปโยกแล้วได้ซัดลูกที่เสาแรกโอ้โหระยะเซฟครับแม่ ยังครับยังยังแค่สามสามอยู่ครับอ่าลูกเตะมุมครับลูกสุดท้ายครับ เรียกว่าเป็นเพลงสุดท้ายของลิเวอร์พูลแล้วครับโอ้ดูจังหวะของเดวิดลาย่าครับล้มตัวเซฟแบบ สุดๆครับ เอาครับเตะมุมครับลูก เพย์สุดท้ายของลิเวอร์พูลครับโซบไซเปิดมาที่ฟันไดลูกนี้เอาบอลกระชอกมาระยะโอริกาแล้วเคลียร์ทิ้งออกมาก่อนครับ แล้วผู้ตัดสินก็เป่าจบเกมครับโอ้โหวันนี้สนุกสุดๆครับเป็นทางด้านของอาร์เซนอลครับเสมอกับทางด้านของลิเวอร์พูลครับด้วยสกอร์สามประตูต่อสามครับ เรียกว่าเป็นเกมที่ทางด้านของทั้งสองทีมยังไม่รู้ผลสกอร์ครับนี่เพียงแค่สกอร์ คาดการณ์เฉยๆครับ นี่แหละครับด้วยสกอร์สามประตูต่อสามครับ